ฮัลโหลคาเดียค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ไมล์น้อยมาให้ชม จะเป็นคันไหนไปดู นี่ไง MG EX-TENDER iSmart Grand 4WD ปี 2021 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ 161 แรงม้า ภายในกว้างนั่งสบาย ไม่เบียดกันแน่นอนค่ะ หน้าจอกว้าง 10 นิ้วมาพร้อมเกียร์ออโต้ 4 วิน และปุ่มสตาร์ท อะมาดูอะไรนี่มา จะบอกว่าไมล์น้อยมาก แค่13,000เอง วีด ถ้าอยากเป็นเจ้าของรีบจองพร้อมลุ้นเงินแสน มีสาขาเดียวเท่านั้นนะ สามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือ